สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ เรียนกับครูยุ้ยเช่นเคยนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยคุณครูธัญรัตน์ชาเกาะโรงเรียนบ้านหนองตะลุมพุกค่ะ เด็กๆคะเราเรียนกันมาถึงบทที่ 8 แล้ว และเป็นเรื่องสุดท้ายของบทที่ 8 ค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรเราไปดูกันค่ะ 8.4 ค่ะ การนำไปใช้ โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้คือนักเรียนนำความรู้เรื่องอันดับที่ไปใช้ได้ เด็กๆ คะ จะต้องขอบคุณสสวท และคุณครูพลอยที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่ ต้นของบทที่ 8 จนถึงเราจะจบอยู่ด้วยกันมาตลอดนะคะ คุณครูพลอยเป็นตัวช่วยที่ดีนะคะ ช่วยให้เด็กๆเข้าใจได้มากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับคุณครูพลอยกันเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณครูพลอยด้วยค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูพลอยจะมาสอนเกี่ยวกับการนำไปใช้ค่ะ ซึ่งก็คือการนำความรู้ที่เด็กๆ ได้เรียนมาเกี่ยวกับการบอกตำแหน่งและอันดับที่ไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆ กันนะคะ เราลองมาดูสถานการณ์แรกกันเลยค่ะ เอ๊ะเด็กๆ เห็นไหมคะว่าในมือครูพลอยมีอะไรอยู่ มีห่วงอยู่ใช่ไหมคะ รู้ไหมคะว่าครูพลอยกำลังจะเล่นเกมอะไร เดาสิคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ครูพลอยกำลังจะเล่นเกมโยนห่วงนั่นเองค่ะ โดยกติกานะคะ ก็คือครูพลอยจะโยนห่วงนี้นะคะ ไปลงในเสาที่เป็นต้นๆที่อยู่ตรงนี้นะคะ โดยเด็กๆเนี่ยจะต้องยืนให้ห่างจากเสาเป็นระยะประมาณนึง จากนั้นก็โยนห่วงให้ไปคล้องแต่เสาเลยค่ะ ครูพลอยจะสาธิตให้ดูนะคะเด็กๆ ห่วงที่สอง พอแค่นี้ดีกว่าค่ะเด็กๆ ทีนี้นะคะเราลองมาดูกันบ้างค่ะว่าเด็กๆในแต่ละสีเนี่ยเขาโยนได้ผลการโยนเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เรามาดูที่สีเหลืองกันเลยค่ะ สีเหลืองโยนได้กี่ห่วงเอ่ย ครั้งแรกโยนได้7ครั้งที่2โยนได้อีก7ใช่ไหมคะ สีแดงนะคะ ครั้งแรกโยนได้6ครั้งที่2โยนได้5ค่ะ ส่วนสีเขียว ครั้งแรกโยนได้8และครั้งที่2โยนได้8ค่ะ แต่ละทีมเนี่ยก็โยนลงกันได้เยอะแยะเลยใช่ไหมคะทีนี้แต่ละทีมเนี่ยได้คะแนนรวมเท่าไหร่เด็กๆรู้ไหมเอ่ย1ห่วงเท่ากับ1คะแนนใช่ไหมคะ ลองเอามารวมกันดูสิคะว่าแต่ละทีมได้กี่คะแนนกันคะ ใบบัวตอบว่าทีมสีเหลืองได้14คะแนนคะแนนรวมก็คือ14คะแนนนั่นเองถูกต้องค่ะใบบัว ทีนี้ต้นกล้าบอกว่าทีมสีแดงได้คะแนนรวม11คะแนน ขุนบอกว่าทีมสีเขียวได้คะแนนรวม16คะแนนนั่นเองค่ะ ครูพลอยก็จะนำคะแนนตรงนี้นะคะ เอามาเขียนเอาไว้นะคะ แต่ก่อนอื่นทีมที่ได้คะแนนรวมมากที่สุดจะได้อันดับที่1นะคะเด็กๆเด็กๆจำกฎนี้ไว้นะคะ ครูพลอยเอามาเขียนรวมกันแล้วนะคะคะแนนรวม จากนั้นทีมที่ได้คะแนนรวมมากที่สุดได้อันดับที่1เราก็ทำการจัดเรียงคะแนนเลยค่ะทีมที่ได้มากที่สุดตอนนี้คือสีอะไรคะ สีเขียวใช่ไหมคะเด็กๆสีเขียวได้16คะแนนเราจะเรียงคะแนนจากมากที่สุดไปหาน้อยที่สุดกันค่ะ16ตามด้วยกี่คะแนนคะตามด้วย14ก็คือทีมสีเหลืองจากนั้น สุดท้ายก็คือ11คะแนนทีมสีแดงนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราเรียงคะแนนจากมากไปหาน้อยได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะดังนั้นอันดับที่1ก็คือทีมสีอะไรคะที่ได้คะแนนมากที่สุด ถูกต้องค่ะทีมสีเขียวนั่นเอง ดังนั้นทีมสีเขียวก็ได้อันดับที่1จากนั้น สีเหลืองก็จะได้อันดับที่2และสีสุดท้ายก็คือสีแดงทีมสีแดงก็จะได้อันดับที่3นั่นเองค่ะ เราก็ทำการสรุปอันดับที่1 2และ3กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เด็กๆลองมาดูกีฬาถัดไปกันเลยค่ะ ค่ะคราวนี้นะคะเรามาดูการแข่งขันถัดมาเลยค่ะ เด็กๆเห็นลูกบอลที่อยู่ในมือครูพลอยไหมคะ และเด็กๆเห็นไหมคะว่าข้างหน้าครูพลอยมีอะไรอยู่ มีแก้วน้ำวางเรียงกันจำนวนทั้งหมด10ใบใช่ไหมคะ เด็กๆจะทายได้ไหมเอ่ยว่าตอนนี้เป็นเกมอะไร ครูพลอยเฉลยให้นะคะก็คือเกมปากระป๋องค่ะ ไม่ใช่ปลากระป๋องที่เป็นของกินนะคะเด็กๆปากระป๋องในที่นี้หมายถึงให้เราปาลูกบอลให้โดนกระป๋องใช่ไหมคะ แต่ในที่นี้ครูพลอยใช้แก้วน้ำในการสาธิตให้เด็กๆดูนะคะว่าปายังไงทำยังไงดีเราถึงจะได้คะแนนค่ะ ครูพลอยจะสาธิตให้เด็กๆดูนะคะเริ่มจากครูพลอยยืนห่างจากกระป๋อง เป็นระยะประมาณนึงกระป๋องนี้นะคะ10ใบนี้วางอยู่บนแท่นค่ะเด็กๆโดยเราจะยึดแท่นเป็นหลักนะคะ ถ้าเด็กๆปาลูกบอลให้โดนกระป๋องแล้วให้หล่นออกจากแท่นให้ได้มากที่สุดค่ะ ทีมไหนที่เหลือกระป๋องอยู่บนแท่นน้อยที่สุดทีมนั้นจะได้อันดับที่1ค่ะเด็กๆมาลองปากันเลยนะคะ มาค่ะ เราลองมานับกระป๋องกันดูนะคะว่าครูพลอยเหลือกระป๋องอยู่บนแท่นกี่ใบค่ะ1 2 3 4 5 6ครูพลอยเหลือกระป๋องอยู่บนแท่น6ใบนั่นเองค่ะ ทีนี้เราลองมาดูเกมที่เด็กๆเล่นกันเลยนะคะว่าแต่ละคนเนี่ย จะปาแล้วเหลือกระป๋องกันกี่ใบกันบ้างค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะแต่ละทีมมีกระป๋องอยู่ทีมละ10กระป๋องใช่ไหมคะวางเรียงกันอยู่ อย่าลืมนะคะว่าทีมที่ปากระป๋องไปแล้วแล้วเหลือกระป๋องอยู่บนแท่นน้อยที่สุดจะได้อันดับที่1ค่ะ ลองมาดูผลเลยค่ะ ตอนนี้เด็กๆปากระป๋องกันไปเรียบร้อยแล้วลองมาดูสิคะว่าทีมสีแดงเหลือกระป๋องอยู่บนแท่นเท่าไหร่คะ เหลือ4กระป๋องใช่ไหมคะ จากนั้นทีมสีเขียวเหลือกระป๋องอยู่บนแท่นเท่าไหร่คะ3กระป๋องนั่นเองค่ะสีฟ้า เหลือ5กระป๋องและทีมสุดท้ายทีมสีเหลืองเหลือ0กระป๋องนั่นเองค่ะโอ้โหทีมสีเหลืองไม่เหลือเลยสักกระป๋องเดียวใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะ ครูพลอยจะนำคะแนนที่เด็กๆแต่ละทีมได้มาเรียงค่ะโดยเราจะเรียงจาก คะแนนที่น้อยที่สุดไปหามากที่สุดค่ะเด็กๆน้อยที่สุดคือเท่าไหร่นะคะ น้อยที่สุดก็คือ0นั่นเองค่ะ ต่อมาก็คือ3และตามด้วย4และตามด้วย5นั่นเองค่ะ ทีนี้เด็กๆก็จะเรียงได้แล้วนะคะว่าทีมไหนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดทีมที่ได้คะแนนน้อยที่สุดก็คืออะไรคะ ทีมสีเหลืองนั่นเองค่ะดังนั้นทีมสีเหลืองจึงได้อันดับที่1นั่นเองค่ะ ต่อมาทีมต่อมาคืออะไรคะ3คะแนนใช่ไหมคะก็คือทีมสีเขียวดังนั้นทีมสีเขียวได้อันดับที่2นั่นเองค่ะ ถัดมาก็คือทีมสีแดงได้อันดับที่3และตามด้วยทีมสีฟ้าซึ่งเหลือกระป๋องมากที่สุดก็ได้อันดับที่4นั่นเองค่ะเด็กๆเก่งกันมากเลยใช่ไหมคะแต่ละทีม ทีนี้นะคะเราลองมาดู กีฬาถัดไปกันเลยค่ะ คราวนี้ครูพลอยพาเด็กๆนะคะมาดูผลการแข่งขันว่ายน้ำกันค่ะ แต่ละสีเนี่ยได้เหรียญในการว่ายน้ำนะคะเหรียญจากการแข่งขันเด็กๆรู้ใช่ไหมคะเวลาแข่งขันเราจะได้เหรียญทองเหรียญเงินและเหรียญทองแดงใช่ไหมคะเด็กๆทีนี้ครูพลอยเนี่ย จะมาจัดอันดับกันนะคะว่าแต่ละสีแต่ละทีมเนี่ยได้อันดับที่เท่าไหร่กันบ้างค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะครูพลอยจะให้เด็กๆพิจารณาจำนวนเหรียญทองกันค่ะ ทีมที่ได้เหรียญทองมากที่สุดจะได้อันดับที่1นะคะเด็กๆ สีไหนเอ่ยพิจารณาจากเหรียญทองใช่ไหมคะ สีไหนคะได้เหรียญทองมากที่สุด สีเขียวนั่นเองดังนั้นสีเขียวได้อันดับที่1ค่ะ เราหาอันดับที่1เจอแล้ว เห็นไหมคะว่าต่อมาใครเอ่ย ทีมสีแดงได้อันดับที่2เพราะทีมสีแดงได้เหรียญทอง2เหรียญนั่นเองค่ะ จากนั้นเด็กๆจะเห็นว่าอะไรคะ ทีมสีฟ้าและทีมสีเหลืองได้เหรียญทองเท่ากันใช่ไหมคะเด็กๆ พอได้เหรียญทองเท่ากันแล้วเนี่ยทำยังไงดี เราก็พิจารณาจำนวนเหรียญเงินค่ะว่าแต่ละทีมเนี่ยได้เหรียญเงินเป็นยังไงกันบ้าง โดยทีมที่ได้เหรียญเงินมากกว่านะคะก็จะได้อันดับต่อมาค่ะ เราจะเห็นว่าสีฟ้าได้เหรียญเงิน2เหรียญใช่ไหมคะ ซึ่งมากกว่าทีมสีเหลืองดังนั้น สีฟ้าก็จะได้อันดับที่3นั่นเองค่ะ และตามด้วยทีมสีเหลืองได้อันดับที่4ค่ะเด็กๆ แต่ถ้าเกิดเด็กๆเจอกรณีที่ เหรียญเงินก็ยังเท่ากันอีก ครูพลอยแนะนำให้เด็กๆพิจารณาเหรียญทองแดงเป็นจำนวนถัดไปนะคะ เอาละค่ะเด็กๆทีนี้ ถึงเวลาที่เด็กๆจะมาลองทำโจทย์กันดูบ้างแล้วค่ะ เรามาลองทำโจทย์กันเลยนะคะ เด็กๆรู้จักเกมนี้กันไหมเอ่ย เกมปาเป้านั่นเองมีกระดานให้ปาใช่ไหมคะและในกระดานเนี่ยก็จะมีตัวเลขซึ่งตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยบ่งบอกคะแนนของแต่ละทีม และมีลูกดอกปักอยู่เด็กๆจะเห็นว่าตอนนี้บนกระดานเนี่ยมีลูกดอกทั้งหมด4อันใช่ไหมคะ ก็คือมีสีแดงฟ้าเขียวแล้วก็เหลืองนั่นเอง ในการแข่งขันปาลูกดอกเนี่ยทีมที่ได้คะแนนมากที่สุดก็จะได้อันดับที่1นะคะเด็กๆทีนี้ครูพลอยบอกเงื่อนไขเด็กๆไปแล้วเด็กๆลองตอบคำถามดูสิคะโดยครูพลอยจะให้เด็กๆลองหาคำตอบกันแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเรามาเฉลยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาล่ะค่ะเด็กๆได้คำตอบเป็นยังไงกันบ้างคะเราลองมาเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าทีมที่ได้คะแนนมากที่สุดเนี่ยตอนนี้คะแนนมากที่สุดบนกระดานก็คือ20คะแนนใช่ไหมคะเอ๊ะมีลูกดอกของทีมสีอะไรปักอยู่นะ ทีมสีเหลืองใช่ไหมคะดังนั้นอันดับที่1ก็คือทีมสีเหลืองซึ่งได้คะแนนมากที่สุดก็คือ20คะแนนนั่นเองค่ะ จากนั้นถัดมาในช่อง15คะแนน มีลูกดอกของทีมสีฟ้าปักอยู่ใช่ไหมคะเด็กๆแสดงว่าทีมสีฟ้าได้15คะแนนทีมสีฟ้าจึงได้อันดับที่2นั่นเองค่ะ จากนั้น ในกระดานช่องถัดมาที่เป็น10คะแนนเด็กๆจะเห็นว่ามีลูกดอกของทีมสีเขียวปักอยู่ ดังนั้นทีมสีเขียวจึงได้อันดับที่3โดยได้คะแนน10คะแนนนั่นเองค่ะ และอันดับสุดท้าย5คะแนนใช่ไหมคะ มีลูกดอกของทีมสีแดงปักอยู่นั่นเองดังนั้นอันดับที่4ก็คือทีมสีแดงซึ่งได้คะแนนน้อยที่สุดก็คือ5คะแนนนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะได้คำตอบเหมือนกันไหมเอ่ย ครูพลอยว่าเด็กๆต้องหาคำตอบได้แน่นอนเลยค่ะเก่งมากๆเลยค่ะ
เอาละค่ะจบไปแล้วสำหรับสิ่งที่เด็กๆจะต้องนำไปใช้โดยที่คุณครูพลอยนะคะได้นำความรู้เยอะแยะมากมายมาให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะสิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้คือการจัดอันดับที่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขหรือกติกาที่กำหนดเช่นคะแนนมากที่สุดได้อันดับที่1อย่างนี้นักเรียนลองไปจัดอันดับที่ให้กับเพื่อนๆหรือให้กับน้องๆหรือว่าพี่ๆที่บ้านดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ สำหรับงานของเด็กๆในวันนี้ค่ะทำแบบฝึกหัดหน้า 11 12 และหน้าที่ 13 และอย่าลืมนะคะเด็กๆถ่ายผลงานการทำแบบฝึกหัดของเด็กๆส่งมาให้ครูยุ้ยดูด้วยนะคะค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะต้องกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะเด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัด ทำด้วยความมีสมาธินะคะแล้วก็ตั้งใจรักษาความสะอาดอยู่เสมอนะคะก่อนจะลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานเรียนกับครูยุ้ยค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ